การลดความอ้วนน่าจะเป็นสิ่งที่หลายคนพยายามมามากกว่าหนึ่งครั้ง แต่ก็ยังทำไม่สำเร็จ หรือบางครั้งเราก็ลดไปแล้วก็หยุดไปกลางทาง ล้มเลิกความพยายาม เชื่อไหมครับว่าเราสามารถทำความเข้าใจการลดความอ้วน หรืออาจจะสามารถลดความอ้วนได้สำเร็จได้ด้วยศาสตร์ศาสตร์หนึ่ง นั่นก็คือเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมครับ สวัสดีครับ ผมอะตอมธรรมเศรษฐ์ บุญประชาครับ
สวัสดีครับบีนครับณภัทร สัตยุตม์ครับและนี่คือรายการสมุดพกรายการที่จะชวนทุกคนทำความเข้าใจพฤติกรรมด้วยคำแนะนำทางพฤติกรรมศาสตร์ครับวันนี้เราคุยกันเรื่องของการลดน้ำหนัก
ครับ พูดถึงการลดความอ้วน พี่บีนเคยไหม พยายามที่จะลดความอ้วน
ก็ พยายามอยู่ เพราะว่า
<chuckles>
มันก็พอคำว่าอ้วนเนาะมันคือน้ำหนักเกินแล้วก็เกินถึงจุดด้วยที่เรียกว่าอ้วนเพราะว่า
อืม ครับ
พอมันเป็นอ้วนเนี่ยมันก็รู้สึกแล้วว่าสุขภาพเราไม่ค่อยดีก็เลยเริ่มต้นที่จะเริ่มมาใส่ใจถึงแม้วันนี้พี่จะพูดหัวข้อนี้เนี่ย
อืม ใช่ แต่ว่า
ก็ต้องบอกผู้ฟังหรือผู้ชมไปด้วยกันว่า
ครับ
เราพยายามไปด้วยกันอยู่คือเรารู้ทฤษฎีแต่เดี๋ยวเราค่อยๆหยิบมาใช้และเดี๋ยวคงจะเห็นว่าในซีซั่นอื่นๆหรือว่าในอนาคตต่อไป
อืม ไม่รอดูที่ episode สุดท้ายเลยของซีซั่นนี้ ว่าการลดความอ้วนของเราสองคนนั้น
ไม่อยากการันตีแต่ว่าวันนี้จะมาแนะนำเทคนิคหรือมาแนะนำความเข้าใจให้ทุกคนได้เอาไปเลือกใช้กัน
<chuckles> ครับ ได้ฮะ
กลับมาถามที่อะตอม มีปัญหาไหมกับเรื่องการจัดการน้ำหนักหรือพยายามแบบว่าควบคุมน้ำหนัก
คือสมัยเด็กๆอะรู้สึกว่าไม่มีปัญหาเลย เรารู้สึกว่าเรากินเท่าไหร่มันก็ไม่อ้วนอะแต่พออายุเลย30เท่านั้นแหละ
อืม อืม
รู้เลยว่าตอนนี้แหละแค่ดมก็อ้วนแล้วเรารู้สึกเลยว่าเราจะต้องพยายามจัดการน้ำหนักตัวเอง แต่ว่ายากนะ
ใช่แต่ส่วนมากพ่ายแพ้ต่ออะไรอะไรเป็นอุปสรรคบ้างอะ
พ่ายแพ้ต่อเพื่อนนี่แหละ ก็คือเรารู้สึกว่าเพื่อนอะตัวดี ชวนเรากินใช่ไหมอย่างต้นปีปีใหม่เนี่ยมีนัดกินเยอะมาก เลยมาจนถึงแบบกุมภามีนายังนัดไม่จบเลยอะเออ
ใช่ๆก็คืออะตอมบอกว่าสิ่งที่พ่ายแพ้คือเพื่อนเนาะ
อืม
เพราะว่าในมุมพี่คือ เราทุกคนรู้ว่าอยากทำอะไรแล้วรู้ด้วยว่าวิธีทำมันทำยังไงแต่ว่าหลายๆคนก็คือยังพ่ายแพ้หรือทำไม่ได้
ครับ
พี่ก็เลยสนใจก็เลยลองไปหาค้นคว้าดูเหมือนกันว่า
อือฮึ
ในมุมพฤติกรรมศาสตร์เนี่ยมันมีคำอธิบายไหมแล้วไม่ใช่แค่อธิบายอ่ะไม่ใช่แค่เข้าใจแล้วจบแล้วมันมีคำแนะนำที่ช่วยเอาไปปรับใช้ทำให้มันสำเร็จได้มากขึ้นกว่าหรือเปล่าแต่ว่าปรากฏว่างานวิจัยเนี่ยพอเราไปสำรวจเนี่ยพอคนส่วนใหญ่ตอบว่าเป็นเพราะว่าตัวบุคคลเป็นเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ยอมทำตามคำแนะนำเป็นคนพ่ายแพ้เป็นคนไม่ยอมอดทนเขาโทษไปที่บุคคลแต่ปรากฏว่าเทคนิควิธีเนี่ยที่เราทดลองแล้วก็ประเมินมาเนี่ย
อือฮึ อืม ครับ
วิธีที่ได้ผลมากกว่าเนี่ยคือการจัดการกับสิ่งแวดล้อมหรือว่าจัดการกับสังคมที่เราเลือกใช้ชีวิตอยู่หรือจังหวะเวลาในการตัดสินใจเพราะฉะนั้นมันคือมีปัจจัยอื่นๆที่ไม่ได้โทษที่ตัวบุคคลแต่เราดูสิ่งแวดล้อมประกอบเพื่อทำให้คนเนี่ย
อืม ครับ
ทำพฤติกรรมนั้นๆ
โอเค แปลว่าเรื่องของความอ้วนเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาอยู่ที่ระดับของบุคคลแล้ว มันเป็นปัญหาของ รอบๆตัวเราด้วยสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่ด้วย
รอบๆเรา
ยกตัวอย่างพี่ยกตัวอย่างให้ฟัง สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆเนี่ยเช่นงานวิจัยในประเทศอังกฤษ พบว่าเขาลองเอารหัสไปรษณีย์
ครับ อือฮึ
มาดูบ้านโซนต่างๆ แล้วก็ดูปัจจัยว่าเขาอ้วนไม่อ้วนหรือว่าอนาคืตแล้วเขาเนี่ยจะมีแนวโน้มอ้วนไหมเนี่ยปรากฏว่ามันมีโซนบางโซนที่ถ้าคนเกิดที่รหัสไปรษณีย์คือย่านนี้เนี่ย
อืม อ ม ครับ
มีแนวโน้มจะอ้วนอย่างมีนัยสำคัญ
อือฮึ
ซึ่งนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าแค่อะตอมเกิดมาที่พื้นที่เนี้ย
ครับ
ก็อาจจะเป็น
อ๋อก็อาจจะอ้วนได้แล้ว
แบบว่าสุดท้ายลงเอยด้วยการอ้วนแหละ
เออ เกิดฝั่ง West London อย่างเงี้ยจะอ้วนไหมครับ
เป็นไปได้เออเป็นไปได้
<chuckles>
ตอนนี้ก็คือว่า เพราะฉะนั้นถ้าเราขยายความต่อแล้วว่าทำไมการเกิดที่พื้นที่นี้ถึงส่งผลให้คนอ้วนเขาก็ขยายความต่อเช่น บางทีเป็นเรื่องของอาหารอร่อย อย่างอาหารอร่อยเนี่ย เราจะพบว่าถ้าสมมติพี่อยู่ย่านอารี
อ๋ออย่างงั้นเกิดลอนดอนน่ะไม่ได้แล้ว
ก็
<chuckles> อาหารไม่อร่อย
ไม่อร่อยอ่ะต้องเกิดที่
เออเกิดอารีย์อย่างเงี้ย
อารีอ่ะสมมติอารีหรือว่าเกิดในจังหวัดต่างจังหวัดที่มีเมนูเด็ดเมนูดัง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเกิดในตำแหน่งหรือว่าบริเวณที่มีอาหารอร่อยเนี่ย
ครับ
เราก็จะกินสิ่งนั้นบ่อยๆ แล้วส่วนมากอาหารอร่อยเนี่ยมักจะไม่ค่อยดีต่อสุขภาพ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นปัจจัยแล้วว่าถ้าเราเกิดมาในสิ่งแวดล้อมที่อาหารอร่อย
อืม
และแถมยังราคาถูก
ครับ
เพิ่งเคยเห็นคอนเทนต์เหมือนกันที่เขาบอกว่าเราอยู่ในประเทศที่สลัดเนี่ยราคา 150 200 แต่ว่าข้าวขาหมูที่อร่อยอร่อย
อืม อืม
มันคือ 60 บาท
60 บาท
เพราะฉะนั้นแล้วแค่
เพิ่มไข่ได้อีกนิดหนึ่งอะเออ
ใช่แค่เรื่องนี้ก็ทำให้พ่ายแพ้แล้ว เพราะว่าการที่เราจะสุขภาพดีหรือเราจะกินผักได้มากขึ้น
ครับ
กลายเป็นว่าต้องลงทุนใช้เงินมากขึ้นเพราะอันนี้คือปัจจัยคือเป็นเรื่องของอาหาร
มัน ราคาแพงอืม ครับ
อันที่2เนี่ยคือการออกกำลัง เพราะบอกว่าการเกิดในพื้นที่บางพื้นที่เนี่ย
อือฮึ
ทำให้เราเนี่ยสามารถเดินไปทำงานได้ เดินไปใช้รถสาธารณะไปทำงาน
อืม
เพราะฉะนั้นเราได้เกิดกิจกรรมทางกายที่สามารถใช้แคลอรี่
นึกว่าจะบอกว่าเกิดที่สนามศุภชลาศัยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีโอกาส
ได้ไปวิ่งออกกำลังใช่เพราะว่าเราอยู่ใกล้สวนสาธารณะ เราอยู่ใกล้สนามที่ออกกำลังกายได้ อันนี้ก็ทำให้คนคนนั้นเนี่ยมีแนวโน้มที่จะน้ำหนักเนี่ยจัดการและควบคุมได้
อือฮึ มันเหมือนพูดถึงแบบถิ่นที่อยู่
ใช่ แต่ว่านี่คือมันไม่ได้ปัจจัยระดับบุคคลไงคือบุคคลเนี่ยเกี่ยวแต่สิ่งแวดล้อมมันโน้มน้าวและเหนี่ยวนำให้เราเป็นแบบนั้น
อืม ครับ
มีอาหารการออกกำลังเนาะถัดไปคือเรื่องสังคม
อือฮึ ครับ
สังคมเช่น ถ้าเราอยู่ในที่ทำงานที่ทุกคนเนี่ยพอเลิกงานปุ๊บไปออกกำลังกันไปตีแบดไปชวนไปเล่นกีฬา แนวโน้มเราก็จะเกิดพฤติกรรมที่ออกกำลังกายหรือว่าเล่นสนุกกับเพื่อนได้ แต่ถ้าเกิดเราอยู่ในออฟฟิศที่โอ้ทำงานกันหามรุ่งหามค่ำถึงตีสามตีสี่แล้วก็สั่งพิซซ่ามากินตอนกลางคืน
อือฮึ ครับ
มันก็อาจจะไม่เหมาะที่เราจะทำพฤติกรรมสุขภาพดีได้ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นตัวอย่างเลยว่า อาหารออกกำลังสังคม
สังคม
สุดท้ายคือจังหวะเวลาคือการใช้ชีวิตหรือการทำงานบางอย่างที่อยู่ในจังหวะเวลาที่ไม่เอื้อเนี่ย
ครับ
มันก็ยาก เช่นทำงานต้องทำงานดึก หรือว่าบางทีช่วงเวลาเนี่ยเช้ามืดอาจจะไม่ได้เหมาะสมที่จะไปออกกำลัง
อืม
เพราะว่า ต้องฝ่าการจราจรพวกนี้จังหวะเวลาแล้วพอออกกำลังกายไปอยู่ช่วงเย็นพลังสมองเราก็ไม่พอที่จะไปหักห้ามใจที่จะไม่ไปกินหมูกระทะเพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยเราก็ลงเอยที่ไปกินหมูกระทะต่างๆเพราะว่าออกกำลังกายเอาไว้ตอนเย็นทำงานมาล้ามาเหนื่อยทั้งวันตอนนั้นไม่เหลือพลังสมองที่จะไปห้ามใจแล้ว
อืม มัน เออพลังสมองมันแบบสู้ไม่ไหวแล้วนะสู้ความหิวไม่ได้อะไรอย่างงี้
ใช่
เออ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นคำอธิบายว่า
ครับ
หลายๆคนที่เข้าใจว่าเป็นปัจจัยของตัวบุคคล
ของตัวเรา
อาจจะอยากให้ถอยออกมามองให้กว้างขึ้นว่าบางทีแล้วที่เขาต้องทำแบบนั้นต้องมีพฤติกรรมแบบนั้นเนี่ยเพราะสิ่งแวดล้อมมันกำหนดเขาต่างหาก
อืมโอเคเราต้องหัดโทษคนอื่นบ้าง
ใช่ แต่ว่าก็เราเองก็เป็นคนเลือกไปอยู่เลือกคบใครเลือกทำงานที่ไหนเลือกที่จะอยู่หออยู่ใช้ชีวิตตรงไหนเนี่ย
เออ ซึ่งเดี๋ยวเราจะดูกันว่าสิ่งที่ option ที่เราเลือกได้เรามีอะไรบ้างบางอย่างเราเลือกไม่ได้เนาะคือเราเลือกที่เกิดไม่ได้เราเลือกที่อยู่อาศัยบางทีก็อาจจะมีข้อจำกัดใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยว
ใช่ ใช่ ใช่
episode นี้เรามาคุยกันต่อว่าแล้วสิ่งที่เราจะทำได้มีอะไรบ้าง
ใช่
ครับ
ขยายความก็คือว่าเมื่อกี้ตอนบอกว่า self control เนาะเราคุมตัวเองไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นเพื่อนสังคมอาหารอร่อยเลยดึงดูดพาเราไปพี่ขยายความเพิ่มนิดหนึ่งว่า
อืม ครับ
ทำไมการควบคุมตัวเองถึงเป็นเรื่องยาก ไม่ใช่แค่เรื่องลดน้ำหนักนะจริงๆควบคุมตัวเองให้ทำงานได้ตามกำหนดควบคุมตัวเองให้กินดีออกกำลังกายดีควบคุมตัวเองให้
อืม
ไม่นอกลู่นอกทางอะไรเงี้ยพวกตั้งใจทำงานใช่พวกเนี้ยบางทีเราก็ควบคุมตัวเองลำบาก
ตั้งใจทำงานเออ ครับ
แต่ว่าขยายความก็คือว่าอาจจะมีคำอธิบายสัก3อันคืออันแรกเนี่ยเขาเรียกว่า
อือฮึ
multiple self ก็คือว่าเรามีตัวตนอยู่หลากหลายเวอร์ชันอะตอมอาจจะมี self หรือตัวตนหนึ่งที่อยากจะผอมหรืออยากจะน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ต้องผอมหรอกแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สมส่วน
อืม อืม ครับ
กับอีกคนนึงคือ
เป็นอีกอะตอมหนึ่ง
self ที่หิวที่อยากกินที่ชอบลองของใหม่ชอบอะไรที่อร่อย
เออ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวตน2ตัวตนเนี่ยมันต้องแข่งขันอยู่ตลอดเวลาว่าตัวตนหนึ่งก็อยากจะลดน้ำหนักอยากออกกำลังแต่อีกอันคือเฮ้ยเนี่ยคือของใหม่นี่คือแบบ
ผอมอยากจะเออ
chef's table ที่เราอุตส่าห์มาเลยนะ
อืม
นี่คือบุฟเฟ่ที่เราเสียเงินไปเพราะมันอาจจะมี self ตัวที่3ด้วยคือคุ้มค่าเงินคุ้มค่าราคาเงี้ยเพราะฉะนั้นมันมี
มันมีหลาย self
ตัวตน หลายแบบที่คอยแข่งขันกันอยู่ว่า
อื
แน่ใจเหรอตักแค่นี้อันนี้คือหมูชมวงอาหารขึ้นชื่อของภาคตะวันออกเลยนะ
มๆๆ ก็เริ่มดูหิวนะหมายถึง
อีก self หนึ่งก็บอกว่าเอ้ยต้องกินให้คุ้มนะนี่เป็นบุฟเฟ่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
เราเนี่ย อืมๆ
มันแข่งขันกันอยู่ในตัวตนที่ชอบกันคนละแบบ
ครับ
คำอธิบายแรกก็คืออยู่ที่ว่าเราฝึกฝนให้ self หรือตัวตนไหนเนี่ยมันแข็งแกร่งกว่ากันหรือเอาชนะได้ในเวลานั้น
เราฝึกได้ด้วยเหรอ
ก็คือเราอยู่ที่ว่าเนี่ยมันจะไปข้อที่2ข้อที่3ก็คือว่าข้อที่2คือเรื่อง
ครับ
self control ว่าทำไมเราคุมยากมันคงเป็นเรื่องของเวลา เป็นเรื่องของเวลาก็คือว่าการที่อะตอมตัดสินใจจะมีสุขภาพดีในวันนี้แต่การกินอาหารมันอยู่ในเวลาข้างหน้า หรือกระทั่งตอนอะตอมไปอยู่ที่โรงอาหารและกำลังจะสั่งอาหาร
อือฮึ
มันก็อยู่ตรงหน้าคืออาหารที่เราต้องเลือกแต่ การผอมหรือการที่น้ำหนักลดมันก็ไปอยู่ในเวลาอนาคตอีกเพราะฉะนั้นเวลาเราเดินเล่นอยู่บนเส้นเวลาเนี่ยแต่ละครั้งที่เราตัดสินใจเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในจังหวะเวลาเดียวกันกับผลลัพธ์เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยมันเลยทำให้การที่อะตอมถ้ากินของอร่อยกินช็อกโกแลตกินของหวานมันสุขเดี๋ยวนี้สุขทันทีแต่การที่จะสุขภาพดีมันอยู่ในอนาคตเพราะฉะนั้น
อืม อะฮะ
ปัจจุบันมันเลยมีความหมายว่าฉันขอสุขเดี๋ยวนี้สุขทันที
อ๋อ
ได้ไหมล่ะเพราะว่า
ก็อนาคตมันอีกตั้งนานมันไม่เห็นภาพไง
ใช่ มันไม่เห็นภาพเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะแก้ไขตรงนี้อาจจะต้องทำให้อนาคตที่อยู่ไกลเนี่ยเข้ามาใกล้ขึ้นหน่อยทำให้นับวัดได้เช่นมีการ
เออ ครับ
track หรือมีการขีดค่าว่าเรากินอาหารคลีนมาได้กี่วันเพราะอันนี้มันเลยทำให้ reward หรือว่าผลลัพธ์ที่อยู่ไกลเนี่ยเข้ามาอยู่ใกล้
ครับ
อันนี้คือเป็นอันที่ 2ที่เป็นเรื่องของการรอคอยหรือการอดทนฮึบไว้เนี่ยมีราคาที่ต้องจ่ายเพราะว่า
อืม ก็คือเรื่องของ เออ
ยิ่งนานยิ่งนานยิ่งผัดผ่อนไปเนี่ยมันยิ่งมูลค่าหรือคุณค่าที่ได้มันเริ่มลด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 ไปเรื่อย
โอเคซึ่งเรามักจะพ่ายแพ้ตรงนี้แหละ
ๆใช่เพราะเราจินตนาการอนาคตไม่เก่ง
เออก็มันแบบของที่มันจะได้กินมันเหมือนเป็นรางวัลที่เราจะได้รับทันที
ใช่เพราะว่าในกลับไปที่พื้นฐานของสมองเราก็คือว่า
ครับ
บางทีถ้าเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในประสบการณ์ที่เราสามารถอดทนรอคอยแล้วจะได้สิ่งที่มากกว่า
อือฮึ
ประโยคนี้อาจจะฟังยากก็คือสมมติอะตอมเกิดมาในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ได้เพียบพร้อมนักการที่วันนี้มีอาหารที่ดีอาหารที่อร่อยแล้วถ้าอะตอมบอกว่าอะตอมไม่กินในตอนนี้เนี่ย
อืม อืม
ถ้าอะตอมอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันเลือกไม่ได้เนี่ยอะตอมจะจินตนาการไม่ออกเลยว่าถ้าฉันไม่กินตอนเนี้ย
อืมๆ
อนาคตมันจะวนกลับมาให้อีกไหมฉันจะรอคอยเพื่อให้อนาคตมีวันวนกลับมาเนี่ยมันคงเป็นไปได้ยากหรือเป็นไปไม่ได้สมองก็เลยจะเริ่มจำแล้วก็เริ่มรู้สึกว่างั้นต้องทำเดี๋ยวนี้แล้วแหละ
เออ งั้นต้องกินต้องกินทันทีงั้นอันเนี้ยต้องโทษวิวัฒนาการ
ใช่
วิวัฒนาการน่าจะสั่งให้เราแบบรู้สึกว่าของกินมันต้องกินเลยเพราะไม่งั้นอนาคตจะได้กินไหมไม่รู้ไง
ใช่ ซึ่งอันนี้ก็กลับมาที่ว่าเราซ้อมได้จริงเหรอคืออันนี้เริ่มมาแล้วว่าถ้าเราเพราะที่ผ่านมาเราไม่เคยอดทนรอคอย
เออ ครับ
เราไม่เคยผัดผ่อนมันเลยพอเจอปั๊บกินปุ๊บอันนี้ก็แปลว่าเราไม่เคยซ้อมให้สมองเนี่ยเห็นประสบการณ์ใหม่ว่าอดทนไปอ่ะเดี๋ยวมันก็มาอีกเดี๋ยวมันก็มีได้หรืออาจจะได้มากกว่าเดิม
อืม ครับ
พอเราไม่เคยฝึกซ้อมไม่เคยมีประสบการณ์นั้นๆเนี่ยเราเลยทำให้เราวิ่งวนอยู่แต่การใช้เขาเรียกว่าสวาปามสิ่งที่อยู่ตรงหน้าสุขเดี๋ยวนี้สุขทันที
อืม อืม โอเคเมื่อกี้เรามีเรื่องของ multiple self ไปแล้ว
ใช่
แล้วก็เรื่องของการรอคอยเรื่องของเวลาใช่ไหมพี่หนุ่มว่ามีอันที่3
ใช่ อันที่3คือเรื่องของเราเรียกว่าลิ้นชักที่เราใช้จัดการกับข้อมูลหรือสิ่งที่อยู่ตรงหน้าหรือว่าพูดสั้นๆง่ายๆคือเรียกว่าการแปลความหมายแล้วกันสมมติพี่มี
ครับ
อาหารที่แม่อะตอมทำไว้มาวางให้บนโต๊ะกับอาหารที่พี่สั่ง
อืม อือฮึ
delivery มาอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆมันคืออาหารแต่ว่าสิ่งที่เรารับรู้นี่คือรสมือแม่
อือฮึ
หรือว่านี่คือความตั้งใจของแม่
ครับ
มันก็เลยกลับมาทำให้เราคุมตัวเองได้ยากเพราะว่าการที่เราจะกินเหลือกินน้อยเดี๋ยวแม่มาเห็นแม่ก็จะเสียใจคิดว่ากินไม่อร่อยอะตอมก็ต้องกินให้หมด หรือบางทีเรากินอาหารสำลักตักเติมคืออยู่ในครอบครัวที่เรานั่งกินข้าวด้วยกัน
เออๆ ครับ
อะตอมตักเข้ามาคนอื่นยังไม่ลุกก็กินไปเรื่อยหรือบางทีเจอของเหลือ
อืม
ความหมายมันไม่ใช่แค่อาหารแหละแต่มันคือเดี๋ยวมันจะถูกเอาไปทิ้ง
เสียดายๆ
หรือว่าสงสารชาวนาเด็กตาดำๆ ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง
อา มันเป็นเรื่อง feeling ไหมข้อ 3อะ
ใช่ อันนี้มันคือมันเป็น feeling แต่มัน feeling ที่เราถูกโปรแกรมหรือเราถูกฝึกฝนฝึกซ้อมมาว่าตอนเด็กๆเราอยู่ในโรงเรียนเราบอกว่าข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่า
ครับ เป็นของมีค่า
ผู้คนอดอยากมีมากหนักหนาสงสารชาวนาเด็กตาดำ
ไม่ก็คือถ้าเป็นเด็ก Gen Z ฟังอยู่เขาไม่รู้แล้วนะประโยคนี้คืออะไรเออแต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องกินให้หมดเราต้องอย่าเหลือของมันเสียดายอะไรอย่างเงี้ย
ๆไม่รู้ละก็คือประโยคนี้ กระทั่ง ใช่ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ผิดการที่เราปลูกฝังสิ่งเหล่านั้นคือการทำให้ไม่มี
ครับ
food waste อะไรอย่างนี้แต่ว่าสิ่งที่เราต้องฝึกซ้อมคือตักยังไงให้กำลังดีตักยังไงให้พอหรือซื้ออาหารมาแบบไหนให้พอดีมื้ออันนี้มันก็คือสิ่งที่ตอมถามว่าเราฝึกฝนได้จริงเหรอ
อืม อืม ครับ อืม
เพราะว่าจริงๆการที่เราตีความหรือเราให้คุณค่ากับสิ่งนั้นเนี่ยมันอาจจะถูกฝังรากลึกมาตั้งแต่ครอบครัววัฒนธรรมหรือการถูกเลี้ยงดูเช่นตอนเด็กๆเราอาจจะถูกเลี้ยงมาว่าพออะตอม
ครับ อืม
ทำอะไรได้ดีๆพี่ให้ช็อกโกแลตเป็นของรางวัลอะตอมก็รู้สึกว่าวันที่เหนื่อยล้าวันที่เราทำงานแล้วประสบความสำเร็จสุดท้ายลงเอยต้องไปได้ช็อกโกแลตสักแก้วหรือว่าสักก้อนอะไรเงี้ยมันก็ถูกปลูกฝังหรือไปกินข้าวนอกบ้านทุกครั้งต้องมีน้ำอัดลมสีดำไม่บอกยี่ห้อเพราะว่าเราไม่มีสปอนเซอร์ก็คือน้ำอัดลมสีดำก็คือไปทุกครั้งเนี่ยก็ต้องสั่งมากินเพราะว่า
อืม โอเค เออเหมือนได้เป็นรางวัลทุกๆครั้ง
ได้นี่คือการกินอาหารนอกบ้านกิน
อืม
กับอันนี้รสชาติดีอะไรเงี้ยก็คือซ่าอะไรเงี้ย
ครับ คือแทบจะพูดมาหมดแล้วแหละเออๆ
สโลแกนเขาหมดแล้วใช่เพราะอันนี้มันคือคุณค่าที่เราตีความหมายไม่ใช่แค่อาหารไม่ใช่การออกกำลังแต่มันมีความหมายบางอย่าง
ครับ อ๋อโอเคซึ่งคือ3อย่างนี้แหละที่มันเป็นปัญหาทำให้ self control มันยาก
ใช่คุมตัวเองได้ยาก
แต่ว่าพี่วินบอกว่าเราสามารถฝึกฝนได้
ใช่ก็เลยจะนำไปสู่เทคนิควิธีที่วันนี้ในมุมพฤติกรรมศาสตร์เนี่ยอยากจะเอามาฝากกัน
ครับ ครับผม
ซึ่งแบ่งออกเป็นตัวอักษร3ตัวแต่ว่าในแต่ละตัวเนี่ยแบ่งออกเป็น2อันย่อยซึ่งรวมแล้วคือ6ตัวพูดให้ฟังยากไปงั้นแหละก็คือ
อาโอเคเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมมันต้องไม่ง่ายแหละเออเพราะไม่งั้นพี่บินไม่เรียนมานาน
มี6 กลุ่ม ใช่ก็คือ พูดให้ดูดีมีความรู้ก็คือแบ่งเป็นตัวอักษร3ตัวแต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยแบ่งเป็น2ข้อย่อยเดี๋ยวเราไปดูทีละตัว
ครับ โอเค ได้เลยครับ
ตัวอักษร3ตัวนั้นคือ C O M
COM
ซึ่งสามารถพูดให้น่าสนใจได้มากกว่านี้
ซึ่งพูดว่า
C O M นี่ก็จะดูแบบน่าสนใจขึ้นไม่ใช่แค่ C O M
ได้อันนี้คือเตรียมมาเนาะดูแบบ
อันนี้ดูเขิน
เตรียมเตรียมมาแล้ว
นิดหน่อย
ครับอา
ตัว
เอาตัว C ก่อน
C คือ capability
อืมอ้าวเข้าหมวดสาระ
capability คือ ความสามารถ
ครับ
ความสามารถก็คือว่าความสามารถเนี่ย อาจจะแบ่งได้เป็น2อันคือความสามารถทางกายภาพ
อืม
เราเรียกว่า physical capability
Physical capability
กับความสามารถทางจิตใจซึ่งอันนี้เกี่ยวเขาเรียกว่า psychological capability ก็คือเป็นพวก
อืม
ความรู้ที่เรามีอยู่ก่อนความเชื่อว่าเราทำได้ไหมหรือว่าความหมายที่เมื่อกี้คุยไปว่าสิ่งนี้มันมีความหมายว่ายังไง
ครับ
กลับมายกตัวอย่างกันดีกว่าในกลุ่มของ
อืมๆ
C ตัวแรก capability ถ้าเป็นกายภาพเนี่ย
คือเรื่องของ Physical อา
ถ้าสมมติเราก็ในเรื่องลดน้ำหนักอาจจะมีไม่มากนักก็คือวนๆอยู่ที่ออกกำลังการกินแล้วก็เรื่องของการพักผ่อนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราไปดูดีกว่าว่า
ครับ
ความสามารถทางกายภาพ เช่นถ้าอะตอมจะออกกำลัง แต่ตอนนี้อะตอมเจ็บเข่าอะตอมเจ็บแขน
รู้ได้ไงอะ
อ๋อเหรอ
<chuckles>
ถ้าอะตอมเจ็บเข่าเนี่ยถ้าเราบอกว่าการออกกำลังของอะตอมคือการไปวิ่งcapability ในเชิงกายภาพเนี่ย drop ลงไปแล้ว
อ๋อมันมีข้อจำกัดไง
เพราะฉะนั้นพฤติกรรมก็อาจจะเกิดได้ยาก
ครับ
เพราะฉะนั้นทำยังไงล่ะก็คืออะตอมต้องไปรักษาตรงนี้ก่อนทำให้
เออ
ความสามารถทางกายภาพมันมี
หรือก็ต้องมองหาว่าถ้าเรามีข้อจำกัดทางกายภาพอยู่บางอย่างเราสามารถออกกำลังกายในวิธีไหนได้บ้าง
ใช่อันนี้ก็คือเป็นเชิงกายภาพค่อนข้างจะตรงไปตรงมาว่าเราทำได้ไหมด้วยกายภาพที่ตัวเรามี
อย่างนั้นใช่ไหม ครับ ครับ
ถัดไปเชิงจิตใจหรือเชิงความเข้าใจอันนี้ก็ไปที่ความรู้แล้วถ้าอะตอมอยากกินอาหารที่ดีอันดับแรกคืออะตอมมีความรู้เบื้องต้นหรือเปล่าว่าอันไหนกินแล้วมันจะเพิ่มน้ำหนักอันไหนกินแล้วจะช่วยลดน้ำหนักอันนี้มันทำให้เป็นเรื่องของการตัดสินใจหรือบางครั้งเป็นเรื่องความเชื่อว่าเราทำได้ไหมเช่น
อืม อืม
อะตอมมีความเชื่อว่าโอ้โหกินบรอกโคลีกินแครอทมันจะไปอิ่มอะไร แล้วก็มันไม่อร่อยหรอกถ้าเกิดเรามีความเชื่อที่ขัดขวางไว้แบบเนี้ยความสามารถเราที่จะไปกินก็ไม่ค่อยได้เพราะว่า attitude เราหรือความเชื่อเราเนี่ยไม่มีเพราะข้อเนี้ยวิธีแก้คือถ้าเราจะทำให้ใครเปลี่ยนพฤติกรรมหรือเราเองก็ตาม
อืม
มันต้องมีประสบการณ์ครั้งแรกๆให้เขาได้ลองชิมลองกินแล้วพบว่าเฮ้ย มันเป็นไปได้อะเขาถึงจะเริ่มละปัจจัยข้อแรกมันเลยเริ่มเชื่อว่าเราทำได้และร่างกายก็ทำได้ด้วย อันนี้คือตัว C
อืม
capability
โอเคก็คือมีทั้งเรื่องของ Physical แล้วก็ Psychological
ใช่
เช่นสมมุติว่าเรื่องออกกำลังกายเราเชื่อว่าเราสามารถ วิ่ง10กิโลเมตรมินิมาราธอนได้อะไรอย่างงี้อันนี้ถือว่าเป็นด้าน
ใช่ ใช่
Psychological ด้วยเหมือนกัน
ใช่ psychological capability ซึ่งการที่เราจะเชื่อว่าวิ่ง10กิโลเมตรได้เนี่ยบางคนตั้งโกหรือว่าตั้งเป้าหมายว่าวิ่ง10กิโลนั้นซึ่งอันนี้ก็อาจจะไม่ตรงไปตามเทคนิคพฤติกรรมศาสตร์เพราะว่าการที่อะตอมจะเชื่อได้ว่าวิ่ง10กิโลได้เนี่ย
ครับ อือฮึ
มันอาจจะต้องเริ่มจากวิ่ง1กิโลได้วิ่ง5กิโลได้เพราะหลายๆคนพลาดท่าตรงนี้ว่าเราไป
อืม
set goal หรือตั้งเป้าหมายที่เราเองยังไม่เชื่อเลยว่าจะทำได้ เขาเรียกว่ามันไม่ใช่
อืมๆ
possible goal หรือว่า
ครับ
เราไม่เห็น possible self กลับไปที่เรื่อง self control เลยว่าถ้าตัวตนนั้นน่ะเรายังไม่เห็นภาพเลยว่าเราเป็นได้เนี่ย
อืม ครับ
เราก็ไม่เชื่อหรอกเพราะฉะนั้นมันอาจจะเริ่มจากวิ่ง500เมตรวิ่ง1 กิโลหรือวิ่งรอบหมู่บ้านแล้วค่อยไปดูกิโลเมตรว่าโอ้มันคือ 3.2 กิโลแล้ว
อา แล้วค่อย เฮ้ยเราก็วิ่งได้เยอะนะ
อันนี้ก็ทำให้เป็นประสบการณ์แรกๆเพราะฉะนั้นเทคนิคที่1คือกลับมาตั้งหลัก2ข้อนี้ว่ากายภาพเราติดขัดอะไรไหมถ้าติดขัดนี่ไปแก้ไข
ครับ ครับ
ถ้าเกิดไม่ติดขัดมาดูซิทางจิตใจเรามีอะไรที่ห้ามไว้ไหมเช่นความเชื่อเรื่องกินกับข้าวที่บ้านต้องกินไม่เหลือถ้างั้นอาจจะต้องบอกคนในบ้านว่าอาจจะเหลือหน่อยนะอาจจะกินแล้วแบบเพราะตอนนี้กำลังจัดการน้ำหนักอะไรเงี้ยเพราะพวกเนี้ย
กำลังลดน้ำหนักอยู่
เราต้องไปเคลียร์ก่อน
อืมเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเกิดปัญหาอย่างอื่นขึ้นมาอีก
ใช่ นี่คือตัว
อา
C
โอเคนี่ปัจจุบันวิ่ง65กิโลได้ไม่ใช่ระยะทางนะน้ำหนัก
กิน <laughs> วิ่งด้วย65กิโลของตัวเรา
<chuckles> วิ่งได้ครับนี่คือเรื่องของตัว C ครับเรื่องของ capability
ถัดไป
ก็ คือตัว O
O O คือ opportunity หรือว่าโอกาส
ครับ
เพราะว่าเราเชื่อแล้วว่าเราทำได้ เราก็มีร่างกายที่สามารถทำได้ด้วย แล้วโอกาสที่เราจะได้ทำล่ะ มาตัวที่2เนี่ยก็เริ่มดูสิ่งแวดล้อมที่จะเป็นโอกาส ก็แบ่งเป็น 2 ตัวเหมือนกัน เป็นโอกาสทางกายภาพ กับโอกาสทางสังคมเป็น physical กับโซเชียล
อืม อะยังไงครับ
ทางกายภาพก็คือถ้าอะตอมจะออกกำลัง เรามีอุปกรณ์ไหม มีรองเท้าที่เพียงพอ มีลู่วิ่ง มีเครื่องที่เอาไว้ใช้ออกกำลังอุปกรณ์ตีแบดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ
อ
ทางกายภาพคือเรามีโอกาสที่จะไปสถานที่ที่ทำสิ่งเหล่านั้นได้ไหม
ืม
มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทำให้เราเนี่ย ได้ใช้แล้วก็ได้ออกกำลังหรือเปล่าหรือว่าโอกาสคือการเข้าถึงสลัดเข้าถึงอาหารคลีน เข้าถึงอาหารที่มันไม่เนยนมน้ำตาลเนี่ยโอกาสมันอำนวยไหมเชิงกายภาพ
อืม อืม
กับอันที่2คือเป็นโอกาสทางสังคม
ครับ
คือถ้าอะตอมอยู่ในสิ่งแวดล้อมของเพื่อนที่จะต้องกินอาหารแบบมันๆย่องๆแบบว่าโอ้โห
อืม
เยิ้มเลยแล้วกินชาไข่มุกทุกพักเที่ยงเงี้ยโอกาสทางสังคมไม่เอื้ออำนวยให้อะตอมทำเท่าไหร่หรอกเพราะฉะนั้นข้อนี้จะต้องจัดการให้ดีว่า
เอ่อ ครับ
บอกเพื่อนว่า
อืม
เราอาจจะไม่ได้กินนะหรืออาจจะเตรียมอาหารมาเองอะไรเงี้ยคือทำให้โอกาสทางสังคมเอื้ออำนวยหรือเลิกคบเพื่อนกลุ่มนี้ไปเลือกคบกลุ่มสังคมที่จะพาเราไปสุขภาพดี
อือฮึ ซึ่งทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยมีเพื่อนคบอยู่แล้วนะ
ไม่เคยเพื่อน ถ้างั้น
ยังจะให้เลิกคบเพื่อนอีก
คบกับ AI
เออ
เพราะว่า AI ค่อนข้างมีเหตุผลนะว่าควรทำอะไร
อ๋อเออเรื่องของ opportunity นี่ดูเหมือนเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม
อืม
ชัดๆเลยนะเพราะว่าการเข้าถึงทั้งทางด้าน physical ต้องมีเครื่องออกกำลังกายเข้าถึง แบบยิมได้อะไรอย่างเงี้ยเข้าส่วนเรื่องที่2ก็คือเป็นเรื่องของ
ใช่
opportunity ทางด้าน social ก็เป็นสิ่งแวดล้อมเพื่อนๆกลุ่มเพื่อนกลุ่มที่ทำงานอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเอาข้อนี้กลับมาแปลงให้ง่ายๆเนี่ยถ้าเก็บไปสัก2อันหลักๆก็คิดว่า1เราเรียกว่าออกแบบ Q based plan ก็คือว่า แผนที่เราจะออกกำลังหรือแผนที่เราจะกินอาหารเนี่ยให้เราคิดหลบหลีกอุปสรรคไปเลยเพราะว่าถ้าเราไม่คิดหลบหลีกอุปสรรคเนี่ยสุดท้ายเราจะพ่ายแพ้เพราะว่าโอกาสไม่อำนวยเช่นสมมติอะตอมว่าจะออกกำลังเนี่ยเราอะตอมมากางตารางประชุมก่อนว่า
อืม ครับ อืม
วันไหนประชุมเช้าวันไหนประชุมเย็นวันไหนประชุมหนักแล้วอะตอมเลือกดีไซน์ไปเลยหรือบางคนที่อยู่บ้านที่มีลูกเล็กเนี่ยต้องขับรถไปส่งลูกตอนเช้าเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเราจะวางแผนว่าออกกำลังเช้าวันนั้นเนี่ยยังไงมันก็พ่ายแพ้เพราะฉะนั้นเราเลือกโอกาสที่เหมาะเจาะที่เหมาะสมอันนี้เรียกว่า
ไปส่งไปรับ อืม
Q based plan ก็คือวางแผนไว้ตามคิวหรือว่าตามอุปสรรคที่เราแบบมีในชีวิต
แต่ปัญหาบางทีก็คือ ลงไว้แล้วนี่แหละแต่มันทำไม่ได้ไง
เพราะฉะนั้นกลับมาเลยเทคนิคที่2แบบเหมือนชงมาดีก็คือว่า
อา
social opportunity คือโอกาสทางสังคมเนี่ยเมื่อกี้เหมือนกับเพื่อนไม่ดีเนาะเลยพาเราไปเสียคนแต่ว่าอันเนี้ยเราก็มองว่าเพื่อนก็อาจจะเป็นเครื่องมือที่ดีเช่นเพื่อนที่เราไปสัญญาไว้ว่าจะต้องไปตีแบดด้วยกันทุกวันนี้หรือบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวจะส่งรูปออกกำลังไปให้ทุกวันถ้าไม่ส่งไม่อย่าเรียกว่าอะตอมให้เรียกว่า
ครับ อืม อืม อะรอฟังอยู่
ไอ้อะตอมไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่างงี้ก็คือ
<laughs>
commitment กับเขาไว้ว่าเราจะทำนะแล้วก็จะเจอให้เพื่อนเตือนเพื่อนให้เพื่อนช่วยเราอันนี้จะทำให้โอกาสมันอำนวยหรือโอกาสมันเกิดง่ายมากขึ้น
เออๆ เหมือนเรานัดเขาไว้เนาะว่าเราจะต้องไปออกกำลังกายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันมีเพื่อนไปอันนี้ส่วนตัวเคยมีประสบการณ์ว่าตอนที่สมัคร
ใช่
member ของยิมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะไปคนเดียวอะบางทีมันก็ มีข้ออ้างนะ
ใช่ผัดผ่อน
พอเราจะไปคนเดียวมีข้ออ้างเออเดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวแบบดูซีรีส์ดูตอนนี้ให้จบก่อนอย่างเงี้ยแต่พอมันมีเพื่อนเรานัดกันไว้ว่าเออเดี๋ยว10โมงไปเข้าคลาสพร้อมกันน่ะเราจะพาตัวเองไปถึงยิมได้
ใช่ เพราะเพื่อนจะคอยถามผอมกี่โมงลดน้ำหนักกี่โมงอย่างเงี้ยเพื่อนจะคอยเตือนอันนี้คือตัว
<chuckles> เออๆ
O เมื่อกี้มี
ครับ
C capability ความสามารถ O คือโอกาส opportunity ต่อไปตัว
อืม
M M คือ motivation หรือว่าแรงจูงใจ
อืม
แรงจูงใจเนี่ยก็ต้องแบ่งเป็น2อันใหญ่ๆคืออันแรกเขาเรียก reflective ก็คือคิดแบบไตร่ตรองคิดแบบช้าๆตามหลักวิชาการเหตุผลแล้วมันดีต่อสุขภาพเพราะคิดช้าๆเนี่ยจะเป็นตัวที่บอกว่านี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการ
ครับ
บอกตัวตนเราที่อยากสุขภาพดีว่านี่แหละมันถูกต้องทุกข้อทีนี้ก็มาดู motivation ตัวสุดท้ายเรียกว่า
อืม
automatic motivation ก็คือว่าตอนนั้นน่ะตัดสินใจเร็วๆด้วยอารมณ์ไวๆด้วยพลังสมองที่มีไม่มากอะไรเงี้ย
อือฮึ
ตอนนั้นเรายังตัดสินใจสอดคล้องกับไอ้ตัวตนที่คิดช้าๆหรือเปล่า
อืม
ทีนี้เราจะมาใช้ความเข้าใจนี้ยังไงล่ะว่า motivation แบบเร็วๆตามอารมณ์เพราะฉะนั้นเช่นอะตอมวางของออกกำลังกายไว้ตั้งแต่ข้างเตียงตื่นเช้ามาปั๊บหยิบปั๊บออกกำลังกายได้เลยเช่นหยิบมีดัมเบลอยู่ข้างเตียง
ครับ อืม
ตื่นมาปั๊บ
สะดุดนะ
อ๋อไม่เอาไว้ข้างแบบบนโต๊ะหน่อยอ่ะตื่นปั๊บหยิบปั๊บยก5ทีอย่างเงี้ยเพราะมันคือง่ายอ่ะไม่ต้องใช้พลังสมองที่ต้องไปหาดัมเบลหรือว่ายกน้ำหนักหรือทำท่าอะไรเราหยิบปั๊บก็ยกได้เลยหรือลงไปวิดพื้น5ทีหลังตื่นเงี้ยคือเราดีไซน์สิ่งแวดล้อมหรือใส่ชุดออกกำลังเข้านอนไปเลยตื่นมาก็คือมันเหมือนถูกสะกิดว่าเฮ้ยอารมณ์มันมาแล้วมันต้องมาแบบชุดออกกำลังต้องเดินอย่างน้อยสัก1กิโลอะไรเงี้ยคือทำเตรียมสิ่งแวดล้อมอันนี้คืออันแรกคือ
<chuckles> อยู่ข้างเตียง อ๋อๆโอเค อืม ครับ เตรียม ไว้ให้มันง่าย
ทำบรรยากาศให้พร้อมออกกำลัง
อา
กับอันที่2คือใส่ความยากเข้าไปหน่อยกับสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพเช่นปกติเปิดตู้เย็นมาเรามีช็อกโกแลตเรามี
อืม ชาเย็น
honey toast มีชาเย็นอยู่ในตู้เย็น
มี Honey Toast ในตู้เย็นด้วยเหรอ
ใช่เดี๋ยวนี้เขามีแพ็กเกจที่สามารถเอามาเวฟก็กินได้
แต่ไม่มีสปอนเซอร์เหมือนเดิมนะ
ไม่มี honey toast แบบเจ้าไหนก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นคือถ้าเราเปิดตู้เย็นไปเนี่ยของที่มันอ้วนๆอยู่ในตู้เย็นพร้อมหยิบกินเนี่ย
<chuckles> เออ ครับ
เราถึงแม้จะบอกว่าอยากลดน้ำหนักแต่พอเปิดมาเนี่ย แบบว่าละลานตาเนี่ยเราก็ไปคว้ากินอยู่ดีเพราะอันนี้คือการเตรียมสิ่งแวดล้อมแบบที่ว่าสุขภาพไม่ดีเนี่ยให้มันฝืดๆเช่นถ้าอยากกินต้องกดสั่งแล้วรอ45นาทีถึงมาหรือว่าต้องเดินไปเซเว่นหน้าปากซอยซึ่งเซเว่นนี่เซเว่นอะไรก็ได้นะเป็นแบบตัวอย่างของร้านสะดวกซื้อก็คือว่า
อืมๆ อืม ครับ โอเค 7 12
อะไรอย่างงี้เราไม่ได้แบบบอกแบรนด์นะก็คือว่าไปเนี่ยต้องเดินไปซื้อ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วพอมันเริ่มฝืดมันเริ่มยากเนี่ย
อา
เราก็อาจจะไม่เอาแล้วก็ได้ไม่กินแล้วก็ได้นอนดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นกลับมาทบทวนเนาะ
โอเค
COM ความสามารถโอกาสแล้วก็แรงจูงใจที่เราทำสิ่งต่างๆให้การมีสุขภาพดีเนี่ยทำได้โดยง่าย
อืม ครับ อืมแต่ชอบนะที่พี่บินบอกเรื่องของ M นี่ก็คือว่าเราทำเรื่องที่จะทำให้เราสุขภาพดีทำให้มันง่ายไว้แต่ว่าทำเรื่องที่
ใช่
จะทำให้เราอ้วนขึ้นหรือสุขภาพแย่ลงทำให้มันยากๆ
ยากนะ
แต่ว่าวันนี้คนผู้ฟังกลับไปก็คือเคลียร์ตู้เย็นออกหมดเลยนะ
ใช่
แล้วก็ แต่ว่าอย่าลืมกลับไปแบบเคลียร์กับแม่ให้เรียบร้อยก่อนไม่ใช่แบบว่ารื้
อ๋อใช่ ก็คือเคลียร์ตู้เย็นแต่ไม่ได้เคลียร์กับแม่
อของในตู้เย็นออกหมดเนี่ยคือแม่ด่านะพี่บีม
ก็เลยได้เคลียร์กันยาวเพราะฉะนั้นถ้าพี่
เออก็คือแต่ว่าเราต้องตกลงกัน
ใช่ถ้าพี่ทวนเนาะก่อนวันนี้ก่อนจบกันไปนะครับก็คือว่าถ้าวันนี้เราเข้าใจว่าตัวเราควบคุมตัวเองไม่ค่อยเก่งหรอกเราลองกลับมาทบทวนว่าไอ้ที่เราควบคุมตัวเองไม่เก่งเนี่ยเป็นเพราะตัว C ตัว O หรือตัว M แล้วเราเอาเทคนิคอะไรเข้ามาใช้ได้บ้างเช่นเรื่องของใส่แรงเสียดทานเข้าไปเพื่อมาทำให้สิ่งที่อ้วนๆเนี่ยทำได้ยากหรือว่านัดเพื่อนทำให้โอกาสในการที่เราจะออกกำลังหรือกินอาหารดีเนี่ยเป็นไปได้ง่ายขึ้นหรือว่าเรามาเติมเรื่องของความเชื่อว่าถ้าเรายังไม่เคยทำลองสักนิดทำสักหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันคงมีอีกหลายอย่างที่เราเนี่ยมาใช้ตรงนี้ในการสร้างสิ่งแวดล้อมรอบตัวให้อำนวยว่าเราสามารถทำถูกได้มากกว่าทำผิดมีสุขภาพดีได้มากกว่าสุขภาพแย่และนี่คือเป้าหมายที่วันนี้อยากมาแชร์กันแต่ยังไงก็ดีอะตอมก็คืออยากจะบอกทุกคนว่า
ครับ อืม
เราไม่ได้ต้องการจะบอกทุกคนต้องผอมอย่างเงี้ย
เออกำลังจะถามคำถามสุดท้ายเลยว่าคือเราต้องลดความอ้วนตลอดเวลาไหม
ไม่ ที่บอกว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าถ้าเราอยู่ในจุดที่เรียกว่าอ้วนเนาะ
ครับ
ทางการแพทย์
อืม
ก็คือลองไป search ดูว่า BMI มากกว่าเท่า นี้
Body Mass Index มากกว่าเท่าไร
เท่านี้เรียกว่าอ้วนเพราะถ้าเกิดว่า BMI สูงเนี่ยเราก็เชียร์ว่าลองปรึกษาดูเพราะว่า
ครับ
ตรงนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของรูปร่างและความภูมิใจแต่เป็นเรื่องของสุขภาพที่อาจจะเป็นความเสี่ยงเรื่องหลอดเลือดหัวใจไตอะไรอย่างเงี้ยมีความปัญหา
อืม มีโรคอื่นๆที่จะแทรกซ้อนตามมาได้ถ้าเราอ้วน
มาก แต่สุดท้ายเป็น choice ของทุกคน
ครับ โอเค
ว่าจะเลือกจะเป็นแบบไหนแล้ววันนี้เราคงฝากรายการสมุดพกครับถ้าใครชอบคำแนะนำเทคนิคทางพฤติกรรมศาสตร์แบบนี้ครับติดตามพวกเรา2คนได้ทางช่องทาง YouTube Channel คัดสรร ดีมาก
แล้วก็ใน Podcast Player ทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับก็ถ้าใครสนใจเรื่องของการลดความอ้วนสามารถฟัง episode นี้ซ้ำ ระหว่างที่วิ่งไปด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่ episode หน้าครับสวัสดีครับ